ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะวันนี้นะคะลมพายุบ้านพี่นุ้ยมาอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูลมพายุข้างนอกนะคะจากคราวที่แล้วอะลมมันมาแรงมากนะคะแล้วก็กิ่งไม้ร่วงใส่หลังคาบ้านหลังคาทะลุพี่นุ้ยไม่ได้ถ่ายนะคะคราวนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะคราวนี้จะถ่ายให้ดูว่าลมมันมาแรงขนาดไหนนะคะทุกคน ให้ดูคือ นู่นนะคะมืดครึ้มมาหมดแล้วนะคะ คิดว่าฝนน่าจะตกนะคะดูฝั่งนู้นนะคะทุกคนพี่นุ้ยจะซูมให้ดูฝั่งนู้นว่าต้นยูคามันแบบโอ้โห ผิวไหวมาก เห็นไหม นี่นะคะลมมันมาเป็นแบบละลอกละลอกคล้ายๆเป็นลูกเป็นลูกนะทุกคนนี่ ดูนะคะนี่ นะคะ อันนี้คือที่โล่งๆเลยดูนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะคะ พี่นุ้ยคิดว่าทางนู้นนะพี่นุ้ยคิดว่ามันน่าจะตกแล้วนะคะ นู่นอะทางนู้นอะ ทางนู้นคิดว่าน่าจะตกแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือทางหลังบ้านของพี่นุ้ยเองนะคะพี่นุ้ย ให้ดูนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าบ้านอีกทีหนึ่งนะคะแต่เนี่ยคือ กอพงปลิวละลิ้วเลยนะคะทุกคน ค่ะหลังจากเราดูหลังบ้านไปแล้วตอนนี้นะคะพี่นุ้ยให้ดูหน้าบ้านนะคะ ว่าลมมันแรงมากนะทุกคน นี่นะคะ จะพามาดูตรงช่องนี้นะคะ อันนี้คือข้างบ้านนกดาว นี่นะคะ แรงมาก ลมมันมาเป็นละลอกละลอกเหมือนมาเป็นลูกเป็นลูกแล้วทุกคนไม่ได้พัดเสมอกันนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะซูมให้ดูน้ำว่าน้ำมันพัดขึ้นมา แบบว่าทางเหนือเลยนะคะทุกคน นี่นะตอนนี้ลมกำลังแรงนะคะ นี่เลยโอ้โห โอ้โหมาแล้วลม เดี๋ยวจะให้ดูแม่น้ำนะคะ นี่นะคะ น้ำพัดย้อนขึ้นมานะทุกคน อันนี้พี่นุ้ยใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะมันก็เลยซูมได้แล้วภาพมันออกจะน่าจะแตกหน่อยๆนะคะทุกคน คือตอนนี้ลมแรงมากนะคะเนี่ย คนตอนนี้นะคะ คือลมก็สงบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ นึกว่าฝนจะตก
เนี่ยมาดูอ่างน้องตัดเนี่ยมีแต่ใบมะขาม
อ๋อนะคะ แต่ก็เล่นน้ำอยู่ โอ้โห อ่างน้องตัด ทำไมมันสกปรกขนาดนี้
ไอ้มะขามร่วงเต็มไปหมดแต่ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อใบมะขามร่วงเต็มไปหมดแต่ไม่เป็นไร
ใช่ครับทุกคน
เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วก็ทำการเทน้ำทิ้งเพื่อจะเปลี่ยนน้ำ
ใช่แล้วครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้ถ้าเล่นน้ำเดี๋ยวเล่นน้ำกับแม่นุ้ยพรุ่งนี้โอเคไหมเล่นสระน้ำเนี่ยโอเคไหม
โอเคครับ
อ๋อนะคะ พรุ่งนี้นะคะ มีนัดกันแล้วนะคะ พี่นุ้ยกับน้องนายตัด นัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเล่นสระน้ำเป่าลมกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คนไหนชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย